มาสร้างองค์พระประธานทับไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้การขโมยเกี่ยวกับ สมบัติตรงนี้นะครับ
เลยนะคะทุก สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเนาะที่
ค่ะ
เห็น
ทีมงาน
ทีมงาน YouTube เนาะมา
ถ่ายทำ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ครับผม
ผมเองก็มาด้วยบังเอิญเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าวันนี้บังเอิญ
ตรงนี้ชื่อว่าอะไรครับตรงนี้สถานที่ตรงนี้
ตรงนี้สถานที่โบราณสถานปราสาทวัดเต่าทอง
โบราณสถาน
โบราณสถาน
ก็เป็นวั
วัดเต่าทอง
ดต่อเนื่องกับวัดเต่าทองแต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีเส้นทางผ่านครับ
อืม
ผ่ากลางก็คือระหว่างนี้ก็เป็น โบราณสถานแล้วตอนนี้
ครับ
คือยังมีพระจำวัดอยู่ไหมครับที่นี่
ไม่มีครับไม่มีพระมานิมนต์มาอยู่นี่ สถานที่ตรงนี้ก็เนื้อที่ทั้งหมด5 ไร่ 2 งาน5 ไร่ 2 งาน
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องเราเนาะ
ครับ
ถือว่าผมเพิ่งรับตำแหน่งมาตั้งแต่ปี61ก็เรื่องเกี่ยวกับ สถานที่ตรงนี้อาจจะรู้ไม่เพียงพอนะครับ
ครับอะไร
เห็นเดียวกันเล่าขานของพี่น้อง ปู่ย่าตายายก็เล่าขานว่าตรงนี้จะเป็น ถ้ากับเป็นสวนสับปะรดเยอะมากครับสับปะรดตรงนี้
อืม
ครับ ก็คือที่ขอกรมศิลป์เขาเกี่ยวกับการสร้างศิลาแลงก็ขออนุญาตนะ พอสร้างได้แล้วก็หมด ทุนของชาวบ้านเพราะว่ากลัวดินมันสไลด์ทิ้งเฉยๆเป็นห่วง
เห็นว่าคุณพระได้ก็เยอะที่นี่ใช่ไหมพระพุทธ
ครับ ตามที่การพิธีบวงสรวงเขาบอกว่ายังอยู่เยอะ ตรงนี้อยู่เยอะ
พระโบราณพระเก่า
ครับโบราณพระเก่า แต่ว่าเรายังไม่มีเหมือนประสิทธิภาพในการที่จะ เอาคนที่รู้จริงๆครับมาเปิดพิธีเปิดตรงนี้เดี๋ยวปีใหม่อาจจะมีครับปรึกษาหารือกันแล้ว
ไปเปิดภูมิตรงนี้
ช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับช่วงปีใหม่ครับ ปรึกษากับน้องๆเยาวชน ที่กลับมาช่วงเทศกาล
เดี๋ยวครับพี่ใหญ่ลองเดินดูพาเดินดูหน่อยอะไรบ้างครับที่จะให้ดูบ้างครับตรงนี้มีอะไรบ้างที่นี่
ครับ ก็ที่ตรงนี้ที่เห็นองค์พระประธานก็คือเป็นปราสาทเก่านะครับปราสาทที่เรา
อืม
ที่ผมเอง ก็เกิดมาทันอยู่แต่ยังเป็นเด็กเนาะ
ครับ
ผมอยู่ช่วงนั้นเห็นเขาเล่าขานว่า มีกลุ่มสมบัติอยู่
อืม
เลยชาวบ้านเห็นว่าคนเขาจะมาขุดเอา
ค่ะ
เลยท่านตัดสินใจกับท่านกำนันยอนอุ่นศิลป์นะครับที่เป็นอดีตกำนันท่านกลับมาสร้างองค์พระประธานทับไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้การขโมยเกี่ยวกับ สมบัติตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ประสานงานกรมศิลป์ก็บอกว่าพิพิธภัณฑ์สุรินทร์ก็บอกว่าไม่ต้องสร้างอะไรต่อไปก็คือปล่อยไว้นี่ครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
คือเคยมีคนจะมาขุดสมบัติ
ครับผม
ก็เลยสร้างทับ
สร้างทับ
อื
สร้างพระ
มสร้างพระประธานทับ
ครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่ว่ากลุ่มสมบัติที่เขาเห็นว่ากำไร ก็ที่เขาทับลงไปก็น่าจะเยอะนะครับที่ปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟังนะครับ
ครับผม
แต่ผมตอนนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ6 ขวบแล้ว ที่พ่อแม่ก็เล่าให้ฟัง
อืมหกขวบ
ก็อิฐก็ยังเห็นอยู่ครับอิฐเก่า แต่พูดถึงว่าตอนมีพายุลมตอนนั้นคือมีต้นมะขามอยู่ คนเห็นแต่จ่าว่าจะล้มทับองค์พระประธานตอนนี้แต่ไม่ล้ม
อืมไม่ล้ม
เหมือนจะพัดผ่านไป ครับ แต่ต้นไม้บริเวณนี้พายุ สังกะสีในหมู่บ้านปลิวแต่ในนี้ไม่มีปลิว
ค่ะ
ผ่านตลอด ไม่มีปลิว ที่ทาง คุณนายของอะไรครับเกี่ยวกับกาชาดเขามาแจกถุงยังชีพก็บอกว่าตรงนี้นี่ ไม่น่าจะผ่านไปได้เลยเพราะในนี้ประมาณ30หลังคาเรือนครับในหมู่บ้านที่พายุเผาไป
อืม
ประมาณต้นพฤษภานะครับที่พายุลมตอนนั้นแรง
ค่ะ ค่ะแล้วจุดที่พระผุดขึ้นมาอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ
ที่พระผูกทัดที่สร้าง ก่อปูนไว้นะครับ
ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
กับทางโน้นครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันเนาะ
มี มีพระพุทธรูป
ขอประวัติเต่าทองนิดนึงนะคะ
ผุดขึ้นมาเหรอครับ
ประวัติเต่าทอง
คือตอนนั้นก็คือเห็นว่าตอนนั้นบวงสรวงนะมีคน เหมือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อดีตรุ่นนั้นแกเหมือนกับ แกเดินไปช่วงพิธีทำพิธีบวงสรวงฮะแกไปเหมือนไปเหยียบโดนครับ
จับเต่าเหรอ
ครับเหยียบโดนแต่ตอนนี้ก็คือว่าแกเนี่ย เกษียณอายุราชการไปแกก็ไม่ปกติครับตอนนี้
ครับ
ก็สงสารแกว่าแกเหมือนกับทุพพลภาพ
อืม
ที่ขาที่แกไปเขี่ย
ครับ
พี่เกียโดน
แต่แกรู้เท่าไม่ถึงการไม่ว่าแต่เขาแต่เราครับ
ครับ
ค่ะ
แกเก็บไปไว้ที่บ้าน ตอนนั้นดร.น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์แกมาทำพิธีแกต้องย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งตามที่ผมจำได้ผมไม่ได้ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ครับตอนนั้น เป็นสามัญชนแต่ว่าชาวบ้านนะก็เก็บขยะช่วยเขา ครับ ดูพระพุทธ
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับพระยังอยู่
ยังอยู่ครับ
สามารถไปชมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่เดี๋ยวขอประวัติเต่าทองนิดนึงค่ะ
โอ้ที่เขาเล่ากันมาก็คือแต่ก่อนมันเหมือนลักษณะว่าเป็น คือเวลาทำพิธีอะไรแล้วแต่มันจะมีเหมือนว่าเต่าจากสระล่างจะคลานขึ้นมาเป็นร้อยๆตัว
อืม
สิ่งที่คลานลงมาขึ้นมา บนนี้ปุ๊บเหมือนว่าเป็นพิธีขลังนะครับ เลยพญาเต่าตรงนี้เลยก็สร้างรูปปั้นขึ้นไว้ ครับ
ในสุด
สร้างรูปปั้นไว้เลยเรียกว่าศาลพญาเต่าเนาะ
ครับก็เหมือนกับว่าเป็นชื่อของที่เขาเล่าขานว่าเป็น ตรงนี้คือพญาเต่าเยอะที่สุด
อื
ไม่ว่าแต่วัด
ม
แต่เขาตั้งชื่อว่าวัดเต่าทอง
ค่ะ
วัดเต่าทอง
วัดเต่าทอง ครับ เพราะตามที่ตรงนี้มันจะเป็นควบคู่กับวัด แต่ก่อนเขามาสร้างวัดอยู่ตรงนี้ยังไม่มีวัดล่างเขาบอกฟ้าผ่า เลยต้อง
ของตรงนู้น
คือครับก็ต้องย้ายว่าไปสร้างวัดอยู่ข้างล่างครับ
ก็เลยให้อยู่ข้างบน ขั้นผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้
ฝ่ายตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวก็จะ
ครับ
เดี๋ยว
เปิดฝาเครื่อง
ผม
ผู้ใหญ่จะถวายนะครับ
ดื่มนะคะถวายเนาะ
จะเอาความให้ลูกศิษย์ลูกหาด้วยครับ
เดี๋ยวเราก็จะลุ้นนะคะ เลขที่ฝา เครื่องดื่มนะคะ
ทูบีแล้วเนาะอะไร
YouTube ครับ
ก็ยูทูบครับเขามาทำข่าวก็ขอให้หลวงพ่อประธานดูครับผม
YouTube ค่ะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นพระประธานนะคะที่สร้างขึ้นมาทับ สมบัติใต้ล่างนะคะ
พุทธสัพพุช ถวาย เอาไปเสิร์ช องค์ประธานดู
ของฝากเครื่องมือมาดู
ครับ
ใหญ่ดูยังไง
โอ้
อ่านดูครับ
ผมมองไม่เห็นเลยครับท่าน มองไม่เห็นเลยครับ
199ครับผม
โอ้โห
หนึ่ง
199
โอ้ข้างๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม 199 ครับ
โอ้ 199
199ครับ
หนึ่งเก้า
199
แดงจึงคืน
เก้าครับ
เด็กจะเกิน199นะครับ โอ้ยังสวยเลย
199นะทุกคน
199
199นะครับผม
199ทุกคน
เพราะผู้ใหญ่ครับเห็นเหมือนมีคนเคยมาจุดธูปเสียงทาย
คนในหมู่บ้าน เขาบอกจะให้คนที่อื่น จะให้คนที่อื่น
ทางไกล
เหมือน FC ผมก็อยู่ไกลอยู่
ครับก็คือเด็กเด็กบ้านนี้ พี่น้องบ้านนี้ถูกลอตเตอรี่3 คนคิดดูครับ
ครับ
วันที่1นะ
รางวัลที่หนึ่งบ่
ครับนี่คุ้มตรงนี้เนี่ยถูกเว้น2
อืม
ปี4 ปีมั่งวันที่1เนี่ยอยู่คุ้ม
โอ้ได้รางวัลที่หนึ่งกัน
วันที่1 3 คนนะครับที่ถูก
3 คนโอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งสามคน
3 คนเหลือเชื่อ
แสดงว่ามาขอโชคตรงนี้ใช่ไหมคะตรงหน้าองค์พระประธาน
คือผมเองไม่ทราบนะว่าแต่ว่าน่าจะเป็นบารมีของท่านที่เคยทำบุญร่วมนะครับอย่างนี้
อืม ค่ะ
ครับ ก็คือถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ท่านยังไงเอา
ครับ
สามคนนะ
เขียนไว้เราจะได้เอาไว้ในเดือนจะได้พอ
ผมว่า นะครับ นี่นะครับอิ
โบราณเนาะ
199 นะคะเลขฝา
ฐปราสาทเก่า
นะครับ
อ๋อจะเป็น
ก่อนที่จะสร้าง
อิฐนะคะ
ครับ
อิฐเก่า อิฐปราสาทเก่านะคะตรงนี้
ปราสาทเนาะ
ที่เป็นสีเหลืองสีทาทับนะคะ
เนี่ยที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ย ทาสีเหลืองๆนี่ก็คล้ายๆว่าเป็นทองหรือเปล่าเนาะ
อ๋อครับผมอ่ะ
อ่ะนี่นะคะเลขที่ฝานะคะ199นะคะทุกท่าน199
ในส่วนของฝา
เนาะ
ทรงที่ผ่านมา
จุดนี้นะคะก็จะเป็นศาลพญาเต่านะคะ
ก็บอกว่ายายที่อยู่บ้าน เคาะได้เลยครับเคาะได้เลย
ที่ก็จะดัง
ถือว่าเรามา
มีคาถาบูชาด้วยนะคะทุกท่านเนาะ
เยี่ยมมาสักการะบูชานะครับ
มีคาถา สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ศาลพญาเต่านะ
สวดคาถาแล้วก็ขอพรได้เลยนะคะทุกท่าน
เยี่ยมมาชมบ้าง
เยี่ยมมาชมเพื่อเอา
อ๋อ
ครับโชคลาภไม่ว่าแต่เอาข่าวสารเพื่อให้สายบุญมาแวะเวียน
เป็นรูปปั้นพญาเต่าสีทองนะคะหรือว่าพญาเต่าทองเนาะ
มาสักการะบูชา
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของชื่อพญาเต่า
สวย
ของผมกฐินที่25ได้นะครับ
ทองนะคะ วัดเต่าทองนะคะ
ครับจะสร้างอย่างนี้ จะมีกฐินหลวงด้วยของวัด พระธรรมกาย ท่านมอบเงินมาให้หลวงพ่อเนี่ยแหละ10,000
มีเต่าทองครับ
รูปปั้นเต่าทอง
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ปราสาทเต่าทอง
ผมให้ชาวบ้านไม่ต้อง
เดี๋ยวเราก็จะตามมาท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ไปต้นไม้เพราะว่ามันดินมันสไลด์
ไปดูพระผุดนะคะที่ออกทีวีบ่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ เดี๋ยวสาธุไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่าน พระผุดนะคะผุดขึ้นมาจากดินนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นโบราณสถานนะคะ อาจจะทับถมเนาะกันมาหลายร้อยปีนะคะ นี่ก็จะปิดประตูไว้นะถ้าใครมาที่ อยากจะมาดูบางคนก็ไม่ได้เห็นนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเรามากับท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะได้เห็นด้านในนะคะพระผุดนะคะ
งูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่
โอ้ เห็นงูเหลือมใหญ่
ตัวเท่าเสาไฟฟ้า
ตัวเท่าเสาไฟฟ้า
ครับ
เมื่อกี้เห็นเลยไม่ได้ฝันเห็นเลย
งูใหญ่งูเหลือมใหญ่
เห็นกลางวันแสกๆนะครับ
เห็นกลางวันแสก
ยังแกตะโกนบอกครูพี่เลี้ยงเด็กตรงนี้
ๆอืม
ใครตาดีมากเลยเนาะ524และ624ตรงประตู
ค่ะ
เลขบอก
เลขสามตัว
เลข
524
เลย
สงสัยทำจะเปิดให้อันไหน
3 ตัว
นี่ไง
ผมไป
เห็นตัวเลข
โอ้วันนี้มีบุญมากจะได้เห็น
524 524
524
ตอนนั้นเคยมารอบหนึ่งแล้วแต่ไม่มี
524 524
24อีกแล้ว
คนเปิดดู
24ได้ทุกคนครับ
24 เคยมาแล้วแต่ไม่ได้เปิดดูเหรอครับ
เลขชอบ
ใช่เพราะเขาไม่มีกุญแจ
อ๋อ
ผมเสียวตุ๊กแก
เขาไม่มีกุญแจนี้มีบุญมาก
ตอนนี้ก็
ไม่
ได้เห็น
จะเปิดแล้วนะคะ
ปลักหรอก
เมื่อสักครู่ก็ส่องตัวเลขให้
ไม่ ได้ดูง่ายๆนะเพราะว่า
โอ้มีประตูด้วย
พระเก่ามาก
เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
ถือว่ามีบุญมากได้เห็น
ตกใจ สาธุสาธุนะคะ
แล้วนี่ไหนเอาเรื่องครับ
นี่แหละถึงเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นประตูแบบนี้
พอแล้วเนาะ ไม่ลงแล้วเนาะ
เขาจะเปิดเฉพาะมีเทศกาลเท่านั้น
เหล็กหลุดลงมาแล้วเมื่อกี้
เปิดประตูแล้ว
โอ้ได้เห็นแล้วเด้อ
โอ้
เป็นห้อง
ขนลุกเลยเปิดห้องมา
ดีเด้อ
ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อ
ลูกหลานมาดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะเป็น พระผุดนะคะที่เจอในจุดนี้นะคะ
เข้ามามันจะมีงานอยู่ของยาริราช
ที่อยู่ในพานนะคะ
ก็จะมีคอนเสิร์ตเลยเนาะแต่พวกผมจะจัด
พระผุดนะคะทุกท่าน ร่วมสาธุอนุโมทนาด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ
น้องๆเขาจัดวันที่ 31 ที่ 1 ครับปีใหม่จะมีพระป่า
ที่นี่นะ
ด้านในก็จะเป็นตู้กระจกครอบนะคะทุกท่าน
เห็นว่าช่วงแบบนี้มักจะมีตัวเลขได้โชคได้ลาภเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่เป็น
ช่วงปีใหม่ก็
ตอนนี้นะคะก็ได้ปิดไว้แล้วนะคะ
เห็นครั้งแรกนะคะ
แล้วก็จะใส่กุญแจไว้เนาะ
อาจจะลงง่ายมากครับจุดนี้
มันผูกมันไม่ค่อยได้
แต่ที่ผมใหญ่เลยเรา
นี่นะตัวเลขนะคะ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมที่ชวนไปเมื่อกี้ไม่มีใครไปประตูไม่มีพระเก่า
ที่เห็นเนาะในประตูนะคะอยู่ๆก็มองเห็นนะคะทุกท่าน
มันไม่ชัดเลย
เพราะว่ามี
อันนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเองนะคะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
มองเห็นด้วยบังเอิญนะคะ
ไม่ชัด
ใช่ค่ะ
สององค์
524 นะคะ F หรือว่า
ในจังหวัดตัว
หมดหรือเปล่านะ
FC
พระใหญ่
มองเห็นเป็นตัวไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มา
ไม่ต้องยืมพระ
ย้ำ
ได้เลยนะคะ
ท่านจะ
ย้ำ
นี่นะนี่คือเรามอง
รู้ประวัติ ท่านครับว่า
ย้ำ
เห็นเลยเนาะ
ค่ะมองเห็น
ผมเองไม่ท่าน
เรามาย้ำให้มัน
มองเห็นแล้วก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ชัดเจน
ย้ำให้มันชัด
ย้ำ
ครับ
อยู่ตรงนี้เห็นสองอยู่ตรงนั้นเห็นเป็นหกเลยนะ
เพราะว่ามันมองไม่ค่อยชัด
อ๋อครับผมเองถ้าเกิดเป็นการ
ทับรอยเก่า
มาอยู่ตรงนี้เห็น
สร้าง
ว่าทางแห่รถแห่
524
ครับ
จะเขียนทับ
2
ผมถ้าเกิดเป็นการสร้าง
นะครับ ขออนุญาตเขียนเนาะ
ณปัจจุบัน
4
เขียนทับเลย
ผม ชอบอยู่อยากรู้วัดผมเองจะระดม
ขออนุญาตเขียน เด้อเผื่อให้โชคให้ลาภ FC ทางบ้าน
วางพิมพ์หน่อยไม่ชัด
ชาวบ้านระดม
แปลกกว่าที่อื่น
ครับ
เขียนย้ำให้ชัดนะครับ
ระดมหา จับจอง
524
แล้ว
ที่ประตูม้วน
นะครับ
524ที่ประตูม้วน
นะคะที่
ผมจะไม่มีติดหนี้ครับ
พระผุดนะคะทุกท่าน
มุม มุมของประตูม้วนนะ
ค่ะ
ประตูม้วน
เราก็ได้ปิดแล้วเนาะ
ปิด
อ่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะทุกคนเนาะ524อาจจะเบิ้ลหรือเปล่า52เนาะ
ใช่
อ่ะลองไปแปลงเลขตีเลขกันเองเนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
นี่ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้สติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางเนาะนี่ก็มาดูนะคะ พระผุดนะคะ โบราณสถานนะคะที่พญาเต่าทองนะคะ วัดเต่าทองนะตอนนี้ฝนก็กำลังตกโปรยปลายลงมานะคะท่ามกลางแสงแดดนะคะทุกท่านเนาะอ่ะขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินเยอะๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สายบุญจะมาหลั่งไหลมา แต่ได้ยินก็มา ก็ถือว่าตอนนั้นนะครับ ช่วงบวงสรวงเสร็จ มีสายบุญเข้ามาเหมือนลักษณะว่าความเชื่อ ในการลั่นฆ้องสามครั้งแล้วจะมีเหมือนจะบอกกล่าวบุญกุศลเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ท่านเห็นรูปภาพอยู่ในนี้เหมือนรูปภาพ อันนี้ก็ถือว่าบุญวาสนาของแกครับผมจำได้ตอนที่แกเล่าให้ฟัง
เห็นรูปภาพอยู่ในโค้ง
ครับรูปภาพอยู่ในนี้นะครับ
ภาพยังไงเนาะลักษณะคนยืนอย่างนี้ป่ะคะ
คือเหมือนลักษณะคนโบราณยืนอยู่ในคลอง
อืม
ท่านเองบอกว่าท่านก็พูดเหมือนที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่าเสียงคลองนี้มันเหมือนกับก้องกังวาน
เพราะมากค่ะ
เพราะลองผู้ใหญ่ลองตีดูนะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ขออนุญาตนะครับ
เพราะมากจริงๆนะคะ
ขออนุญาต
อยากตีดูเพราะมาก
เสียงเพราะจริง
มันจะตีตามมุมไหนที่
เพราะมาก
โอ้นี่ไม่เพราะเลย
สาธุสาธุสาธุ
เคยรูปรูปของดังไหมครับเคยรูปเนี่ย
เคย
เรารูปดูครับ
ใครรูปเป็น
แต่ดังจริงนะ
วันนั้น
คุยท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากนะครับคุณผู้ชม
ก็คือฝากถึงที่สื่อออกไปนะครับ ให้สถานที่ตรงนี้มีสายบุญมาร่วมศรัทธาช่วงปีใหม่ ผมพร้อมคณะกรรมการทั้งสองหมู่ไม่ว่าจะพนำสองหมู่ก็จะมีการทำพิธีในการบวงสรวง อย่างทุกๆ ปีบางทีอาจจะมีการขอฟ้าขอฝนพายุลมก็อย่าให้มันโดนครับวาตภัยครับในหมู่บ้านก็อย่าให้มีทั้งในหมู่บ้านทั้งตำบลนะครับ ไม่ใช่ให้เกิดตรงไหนตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่อยากให้เกิดครับผมเองก็ขอขอบคุณสำหรับทีมงาน
ยูทูบเบอร์
เรา
สถานที่โดยแบบนี้สถานที่คือตรงไหนลองบอกสถานที่ให้ FC
แจ้งสถานที่
พิกัดตรงนี้คือ
แจ้งสถานที่ด้วยค่ะ จุดตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้คือที่ไหนครับ
เป็นโบราณสถานปราสาทวัดเต่าทองครับ
โบราณสถานปราสาทวัดเต่าทอง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านตะโมมตำบลสกาดครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อืม
ครับ
ครับผม